สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายวันที่ 21 สิงหาคม 2567 เนาะค่ะพี่น้องเนาะวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วนท่านไหนไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ ให้ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปเพื่อเป็นแนวทางได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าทุกท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ทุกคนก่อนที่จะไปดูวันที่ 21 ใจจะพาทุกท่านมาดูวันที่ 20 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกท่านวันที่ 20 ก็มาทุกตัวเลยนะคะ ทุกคน คือวันที่ 21 ใจกลัวหลุดนะคะ ทุกคนถ้าหุ้นฮั่งเส็งมา FC สังเกตนะคะ มาแบบ ทะลุทะลวงเลยนะคะ ทุกคนเด่นรอบเช้าใจให้ 1 และให้ 4 และ 1 มา 3 1 4 0 4 เข้าคู่ 1 4 4 1 เข้าคู่ 0 4 4 0 คู่ตัวเด่นค่ะทุกคน รอบบ่ายมาอีกรอบนะคะ ใจให้ 0 และ 4 มา 5 4 4 1 2 เข้าคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 4 4 1 2 หลุดนะคะ ทุกคนวันนี้ 3 กับ 8 หลุดนะคะ 3 มาหลักร้อยเลขเด่นประจำวันพี่น้องเบิงหุ้นฮั่งเส็งเวลาเข้านี้เข้าหนัก หุ้นฮั่งเส็งวีนะคะ ทุกคนเวลาเข้าเข้าหนักมาก เวลาหลุดหลุดหมดเด้พี่น้อง พี่น้องกะสังเกตเอาเด้อค่ะ ส่วนมากจะสลับเข้าสลับหลุดเด้พี่น้องฮั่งเส็งวีนะคะ ทีนี้มาต่อวันที่ 21 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันที่ 21 รอบเช้าใจได้อยู่ที่ 9 และ 8 ทุกบนเรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 99 92 94 93 91 90 8 ค่ะทุกท่าน 89 82 84 83 81 80 เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 9 และ 2 วันนี้ 9 เบิ้ลเด้อพี่น้อง แต่ว่าวันนี้เลขเบิ้ลประจำวันไม่มีนะคะทุกคนวันพุธมาดู9ค่ะ99 98 95 94 91 93 2ค่ะ29 28 24 25 21 23นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ98 92 99 92 89 82 9กับ2รอบบ่าย99 98 29 28นะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับ นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันพุธนะคะทุกคนอยู่ที่เลข4และเลข9สำหรับ4กับ9นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ส่วนคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นรอบเช้ารอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดกันทุกวันนะคะถ้าท่านไหนไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับใหม่ได้เลยแล้วแต่ความชอบนะคะทุกท่าน ทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เด่นรอบเช้าอยู่ที่9และ8เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น94 99ติดเลขเด่นประจำวันนะคะติดคู่ตัวเด่น99 8ค่ะ84 89ติดคู่ตัวเด่น89 98 9กับ2รอบบ่ายและ4กับ9เด่นประจำวันเป็น94 99ติดเลขเด่นประจำวันติดคู่ตัวเด่น99 2ค่ะ24 29ติดคู่ตัวเด่น92 29ค่ะพี่น้อง เป็นยังไงคะพี่น้องคะมีคู่ใดมักบ่ค่ะ ถ้าพี่น้องมักก็ตามได้เด้อค่ะพี่น้องคะถ้าพี่น้องบ่มักกับผ่านใดพี่น้องสถิติกะมีเข้ามีหลุดกันคือเก่าทุกมือเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 21 สิงหาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ